มีคนถามมาว่ากินคอลลาเจนตอนไหนดี จะบอกว่าคอลลาเจนของเราเนี่ยถ้ากินตอนที่ดีที่สุดก็คือกินตอนท้องว่างเนาะซึ่งวันนี้ก็กำลังจะกินอาหารแต่ว่านะคะ ก็จะเติมเจ้าตัวคอลลาเจนไปก่อนเลยนะคะ กินตอนท้องว่างไม่ว่าจะก่อนอาหารหรือหลังอาหารก็ได้นะ แต่ให้รู้สึกว่า ของท้องของเราอ่ะคือคือมันว่างก่อนนะ แต่ถ้าดีที่สุดจะเป็นช่วงเช้าแล้วก็ก่อนนอนนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ดีที่สุดเลย ระหว่างวันก็ได้นะ สามารถชงดื่มระหว่างวันได้เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะกินอาหารหรือเรากินอาหารไปแล้วให้อาหารมันย่อยไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าการดูดซึมของร่างกายหรือการดูดซึมของลำไส้อ่ะก็คือถ้ากินช่วงท้องว่างอ่ะมันจะดีกว่า การดูดซึมไปใช้งานมันก็จะดีกว่าเช่นเดียวกันอ่ะวันนี้เดี๋ยวจ๋าจะมาชงเลยนะสำหรับตัวนี้นะเป็นคอลลาเจนที่จ๋ากินมาเป็นระยะเวลายาวนานมากเลย ถ้าใครที่ติดตามกันก็จะเห็นเนาะว่ากินตัวนี้มานานมากๆเพราะตัวนี้นะหนึ่งเลยเขาช่วยในเรื่องของชะลอเซลล์ชะลอวัยทำให้เรากินแล้วดูอ่อนวัยดูแบบไม่แก่ไปตามวัยซึ่งตัวจ๋าเอง สี่สิบสาม ปีแล้วนะแต่กินคอลลาเจนตัวเนี้ย สิ่งสำคัญที่คอลลาเจนตัวอื่นๆที่แบบเราเคยกินมาตัวนี้มันมีแต่ตัวอื่นมันไม่มีนั่นคือในเรื่องของไปช่วยบำรุงสมองเขามีนะคะงานวิจัยในเรื่องของกินคอลลาเจนตัวนี้เขาจะช่วยในเรื่องของบำรุงสมองบำรุงสมองมันดียังไงก็คือผู้สูงวัยจะเกิดอัลไซเมอร์จริงไม่จริงอะใครที่เป็นแบบเหมือนจ๋าบ้างคือแบบพออายุเยอะมากขึ้นเนี่ยชอบขี้หลงขี้ลืมเออชอบขี้หลงขี้ลืมเนี่ยปัญหาเลยนะที่นะพออายุมากขึ้นแล้วเราจะชอบขี้หลงขี้ลืมดังนั้นน่ะตัวนี้มันก็เลยเป็นคอลลาเจนที่มันออกแบบมาสำหรับคนสูงวัยจริงๆว่าเฮ้ยวันนี้ปัญหาสุขภาพของผู้สูงวัยไม่ใช่แค่ปวดข้อปวดเข่าผิวพรรณริ้วรงริ้วรอยผมหลุดร่วงอันนี้นะก็เป็นปัญหาพื้นฐานอยู่แล้วแต่ปัญหาต่อมาคือสมองและสายตานี่แหละสำคัญเลยนะสำคัญเลยที่หลายคนเป็นนะตัวจ๋าเองก็เป็นนะดังนั้นนะจ๋าก็ค้นหาค่ะข้อดีข้อดีข้อแตกต่างของคอลลาเจนแต่ละยี่ห้อดังนั้นแต่ละยี่ห้อไม่เหมือนกันนะทุกคนโอ้นะคะจะเหมารวมไม่ได้นะตัวนี้นะคะเขามีงานวิจัยนะที่สามารถเข้าห้อง เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อพิสูจน์นะคะ เขาพิสูจน์ว่าเฮ้ยตัวเนี้ยกินกับไม่กินเส้นหยักของสมองเพิ่มขึ้นหรือไม่อันนี้เขามีงานวิจัยนะจากการแพทย์สูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดฉบับและคอลลาเจนตัวนี้สิ่งที่จ๋าชอบมากๆคือเขาเป็นคอลลาเจนที่อร่อยมากๆไม่มีกลิ่นคาวไม่ต้องผสมเพราะอะไรรู้ไหมเขาผสมให้หมดแล้วค่ะทั้งวิตามินรวมต่างๆกรดอะมิโนจำเป็นต่างๆหรือว่าในเรื่องของลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำเออนะช่วยในเรื่องของบำรุงหัวใจช่วยในเรื่องของลดการเกิดอัลไซเมอร์ช่วยในเรื่องของอะไรอีกต้านไวรัสแบคทีเรียต่างๆอ่าเนี่ยข้อดีของเขาเพราะอะไรเขาเป็น superfood เราไม่ต้องหาคอลลาอ่าไม่ต้องหาวิตามินซีอะไรมาเติมอีกแล้วคือซองเดียวจบนะซองเดียวจบรสชาติอร่อยไม่มีกลิ่นคาวเรียกได้ว่าเป็น superfood สีที่ได้ก็ได้จากทับทิมสกัดค่ะเออนะนี่มันมีความแตกต่างตรงนี้นะที่จ๋าเองเนี่ยชอบมากๆในเรื่องของตัวคอลลาเจนตัวนี้แล้วก็ได้รับรางวัลสารสกัดยอดเยี่ยมของ นูตราอวอร์ดนี่แหละสำคัญมากๆการที่เราจะกินสินค้าตัวไหนก็ตามเรานะคะก็หาข้อมูลตัวจ๋าเองก็หาข้อมูลว่าเฮ้ยจริงๆแล้วคอลลาเจนเรากินตัวไหนก็ได้นี่เราไม่จำเป็นต้องกินยี่ห้อนี้ก็ได้เราไม่ต้องกินยี่ห้อนี้ก็ได้หรือเราอาจจะกินราคาถูกก็ได้เราอาจจะกินราคาแพงก็ได้แต่เราต้องรู้ว่าจุดแตกต่างมันคืออะไรสำคัญนะตอนแรกไม่เคยเข้าใจนะแต่พอได้รู้ข้อมูลตรงนี้ศึกษาข้อมูลตรงนี้ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อคอลลาเจนมันมีความแตกต่างในเรื่องของการละลายตัวในเรื่องของการดึงเข้าไปใช้งานในเรื่องของการทนการย่อยเออเราไม่เคยรู้เลยนะเรารู้แต่ว่าเฮ้ยกินคอลลาเจนอะไรก็ได้ที่มันเข้าไปในร่างกายขอให้มันเข้าไปเถอะไม่รู้หรอกว่าร่างกายมันจะดูดซึมได้เท่าไหร่ไม่เคยรู้แต่ตั้งแต่มากินตัวเนี้ยเฮ้อเรา เราได้เปิดโลกกว้างว่าเฮ้ยคอลลาเจนมันมีแบบนี้ด้วยเหรอมันมีตัวนวัตกรรมใหม่ที่เป็นเจ้า พี โอ บวก โอ จี ที่เขาทนการย่อยได้สูงถึงสามสิบเท่ามากกว่าคอลลาเจนทั่วไปสามสิบเท่านี่คืองานวิจัยของเขานี่คือนวัตกรรมของเขาที่เขาใส่ลงไปดังนั้นเวลาที่เรากินเข้าไปเนี่ยอย่างสมมติว่าหนึ่งซองมันมีหมื่นมิลลิกรัมตัวนี้หนึ่งซองมีหมื่นมิลลิกรัมเนาะร่างกายเราจะดึงไปใช้ได้ทั้งหมดเลยเออนี่มันคือความแตกต่างเพราะอะไรเพราะมันไม่ต้องไปโดนย่อยไงแต่พอถ้าเป็นตัวอื่นที่เขาไม่ได้มีทนการย่อยหรือไม่ได้ใช่นวัตกรรมแบบเนี้ยเขาก็ต้องไปถูกย่อยอีกครั้งหนึ่งพอไปถูกย่อยอีกครั้งหนึ่งมันก็สูญเสียไปแล้วจริงไม่จริงมันสูญเสียไปแล้วร่างกายดึงไปใช้ได้ทั้งหมดไหมไม่ทั้งหมดนะดังนั้นนะตัวเนี้ยเขาไม่ต้องถูกย่อยดังนั้นกินไปแบบไหนกินไปเท่าไหร่ได้เท่านั้นนี่คือข้อดีเลยนะที่เฮ้ย ชอบอะฟังแล้วรู้สึกแบบอุ๊ยว้าวอะเฮ้ยเราไม่เคยรู้เลยว่ามันมีแบบนี้ด้วยเหรอและไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยการที่ เจ้า พี โอ บวก โอ จี เนี่ยมันใส่เข้ามาเนี่ยมันช่วยในเรื่องของพวกเนี้ยทำไมเรากินแล้วทำไมเราเห็นผลเร็วเออเราเพิ่งรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เองเราไม่ต้องกินนานแต่มันเห็นผลเร็วผิวพรรณดีขึ้นลดความชะลอชะลอความชราหรือชะลอความแก่ของเราเราสี่สิบสองแล้วเราต้องเอ้ยเราสี่สิบสามแล้วเราต้องเข้าใจเนาะว่าอายุของเราเนี่ยนะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนริ้วรงริ้วรอยผมหลุดร่วงอะไรมันเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่เชื่อแบบนั้นแล้ววันนี้เรากินตัวเนี้ยเฮ้ยทำไมเราดูผิวพรรณดีขึ้นเราดูอ่อนวัยขึ้นเราดูเหมือนเราหน้าเด็กขึ้นฝ้ากระของเรามันดูจางลงเออฝ้ากระของเรามันดูจางลงนี้เป็นความประทับใจผิวพงผิวพรรณเราดูกระชับริ้วรงริ้วรอยลดอุ้ยนี่สุดยอดนะคำว่าสุดยอดของเราคือผลลัพธ์จากตัวเราไงเรากินแล้วเราเห็นผลซึ่งจ๋าเองเป็นคนที่กินคอลลาเจนมาค่อนข้างที่จะเยอะนะตั้งแต่คอลลาเจนเริ่มเริ่มมียี่ห้อนู่นยี่ห้อนี้ยี่ห้อนั้นเข้ามาจนมาศึกษาอีเจ้าตัวเนี้ยอีเจ้าตัวเนี้ยที่มีงานวิจัยเนี่ยที่ได้รับรางวัลสารสกัดยอดเยี่ยมแห่งปีเนี่ยของนูต้าอวอร์ดเนี่ยเออนะเราก็มาวิจัยว่าเฮ้ยแล้วมันข้อแตกต่างมันคืออะไรคอลลาเจนที่ฉันกินอยู่ก็ดีอยู่แล้วนี่เออ แล้วมันต่างยังไงล่ะทำไมฉันต้องไปกินยี่ห้อนี้เออพอเราเข้าใจเราถึงรู้ว่าอ๋อเราเข้าใจว่ายี่ห้อแต่ละยี่ห้อแบรนด์แต่ละแบรนด์สินค้าแต่ละตัวเขามีจุดเด่นที่แตกต่างแต่ตัวนี้สิ่งที่ชอบที่สุดคือมันมีงานวิจัยจากการแพทย์นั่นคือความมั่นใจที่ทำให้เรารู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่เรากินสิ่งที่เขาโฆษณาหรือสิ่งที่เขาบอกเนี่ยมันสามารถเชื่อถือได้มันมีหลักฐานมันมีเอกสารทำให้เรามั่นใจในการกินสินค้าแล้วก็ในการที่จะเอาสินค้าดีๆเนี่ยมาบอกต่อสำหรับคนที่อยากกินคอลลาเจนแบบเราหรืออยากกินคอลลาเจนแบบสำหรับอาหารเสริมของผู้สูงวัยดูสีสิทุกคนน่ากินไหมน่ากินเนาะอร่อยบอกเลยว่าสีสวยมากๆละลายเร็วดูสิไม่มีตกตะกอนนอนก้นนะคะละลายหมดแล้วสีที่ได้ต้องบอกว่าสีจากทับทิมสกัดอย่างที่บอกสีสวยไหมรสชาติอร่อยใครที่ติดของหวานชอบกินของหวานชอบกินของหวานระหว่างวันน้ำหวานน้ำชาอะไรต่างๆนะไข่มุกต่างๆลองกินตัวนี้ดูใครอยากจะปั่นกับน้ำแข็งก็ไปปั่นได้ใครจะใส่น้ำแข็งจะบอกว่าสดชื่นมากช่วงดื่มระหว่างวันดีสุดๆกินตอนท้องว่างยิ่งเลิศเลยเห็นผลเร็วใครจะกินหลังอาหารหรือก่อนอาหารก็ได้นะคะแต่การดูดซึมเข้าไปในร่างกายก็จะแตกต่างกันแนะนำว่าให้กินตอนท้องว่างดีที่สุดตอนนี้จ๋าก็จะดื่มเช่นเดียวกันก่อนที่จะกินตำแตงนะวันนี้มีเมนูตำแตงค่ะทุกคนค่ะเส้นนะคะไม่ได้ลวกก็เลยจะกินแค่นี้ก่อน เป็นคอลลาเจนที่รสชาติอร่อยมากๆแล้วกลิ่นหอมสุดๆจ๋าชอบมากชงใส่น้ำแข็งคือมันมีความหอมละมุนรสชาติอร่อยนะคะหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะรสชาติอร่อยมากๆสำหรับผู้สูงวัยเนี่ยใส่น้ำแข็งเข้าไปเลยหอมอร่อยมากๆสุดๆเลย ตัวนี้แหละเป็นตัวที่จ๋าชอบสุดๆ ใครกำลังมองหาคอลลาเจนอยู่นะแนะนำเลยตัวนี้สำหรับผู้สูงวัย ไม่ทำอันตรายต่อร่างกายทั้งระบบตับไตไส้พุงนะคะนี่กินยาวๆได้เลยจ้ะไม่มีปัญหากินมานะคะกินคอลลาเจนมาเนี่ยตั้งแต่ช่วงวัยสามสิบจนตอนนี้สี่สิบสามปีแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่นะคะเลือก เลือกกินตั้งแต่ศึกษาข้อมูลอ่ะตัวนี้กินมาสองปีกว่าจะสามปีแล้วนะตัวนี้กินมาตลอดเลยอร่อยชอบนะคะอย่างนั้นก็เอามาบอกต่อทุกคนนะใครที่กำลังมองหาคอลลาเจนแล้วเป็นคอลลาเจนที่เน้นสำหรับสี่สิบบวกนะคะเพราะตัวนี้สิ่งสำคัญก็คือหนึ่งเข้าดูดซึมได้เร็วมากกว่าคอลลาเจนทั่วไป หนึ่งพัน เท่าเพราะโมเลกุลที่เล็กมากๆและยังมีเจ้า พี โอ บวก โอ จี เป็นนวัตกรรมใหม่ที่ทนการย่อยได้สูงร่างกายกินไปเท่าไหร่ดึงไปใช้งานได้เท่านั้นนะคะและเร็วสุดๆมันจึงทำให้การเห็นผลเร็วมากๆบำรุงสมองสายตานะตัวนี้มีงานวิจัยนะคะในเรื่องของการบำรุงสมองเข้าห้อง เอ็ม อาร์ ไอ นะแล้วก็ไปสแกนนะคะ ซี ที สแกนนะคะเพื่อดูรอยหยักของเส้นสมองว่ากินแล้วมีการเพิ่มของรอยหยักหรือเปล่าอันนี้นะคะบำรุงถึงสมองนะนะคะสำหรับตัวเจ้าบิงโกคอลลาเจนอาหารเสริมของผู้สูงวัยวันนี้ก็แนะนำค่ะ ตำแตงกันต่อเลยเดี๋ยวเติมน้ำอีกหนึ่งแก้วนะคุณ ขอไปเติมน้ำก่อนบ๊ายบาย